สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารับรถ Toyota FORTUNER GR Sport นะครับ ตัว สองจุดแปด ขับ สี่ นี่ผมก็จองที่แล้ว นี่ไง สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวรถหน่อยนะครับพี่
ได้เลยครับได้เลย
ดี ผมก็ไม่เคยขับ Fortuner
ได้ครับผม
ครับรถ
ครับก็ step แรกเลยก็คือในเรื่องของตัวการเข้าออกรถ
ครับ
นะครับกุญแจ ทีนี้ในส่วนของตัวพวกเบาะก็คือปรับใช้งานปกติแต่ว่ามันจะมีก้าน
อ้าวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตอง วันนี้มารับรถพี่
สวัสดีครับ
เพิ่งว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ศุกร์เสาร์ไม่ว่างเลยพี่ ครับ
ตัวเบาะ ตัวเบาะตัวนี้นะครับตรงตรงก้านตัวนี้คือถ้าเราดันไปอย่างแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเลื่อนหน้าถอยหลัง
ครับ อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเรางัดขึ้นงัดลงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสอง สอง สองช่วงก็คือช่วง เพื่อล็อกความเร็วเพราะเขาจะเขียนไว้บอกเลยครับ ตบลงคือเซต นะฮะเขาจะบอกเลยตบลงคือเซต
ครับ อ่า อันนี้
ดันขึ้นดันขึ้นคือกลับไปค่าก่อนหน้านี้สมมุติว่าเราขับ
ครับ อ่า
ก่อนหน้านี้เราล็อกไว้ที่ร้อยเกิดเราไปเจอไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกปุ๊บมันตัดออกใช่ไหมครับ
อ่าร้อย ครับ มันมันจะกลับกลับ reset เลย reset เลย
กลับไปค่าเดิม อ่ามันจะกลับไปค่าเดิมล่าสุดที่เราล็อกไว้
โอเค ครับ
นะฮะ แล้วก็ส่วนในตัวโหมดการขับขี่ตัวนี้นะครับ
อ่า
อ่าลูกค้าสามารถกดเลือกได้เลยมันจะมี Eco Sport Sport แล้วก็
ครับ
Normal
ครับ
นะฮะคือเวลาเรากดเลือกตรงโหมดไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีโหมดโชว์ขึ้นที่หน้าจอ
โชว์ ครับ
จะมีโหมดเดียวที่ไม่ได้โชว์ก็คือ normal
normal โอเค
แต่ที่ Eco กับ Sport จะขึ้นโชว์
ครับพี่
นะฮะ นี้ในส่วนไฟเรื่องของตัวเตะเปิดฝาท้าย
อ่าอ่าเรามาดูเตะเปิดฝาท้ายกัน ไอ้ตรงนี้แหละที่ว่าดราม่ากันเยอะๆอะพี่ ว่ามันแต่ผมดูแล้วส่วนใหญ่เขาเตะกันไม่ถูกเขามาเตะกันตรงนี้
ใช่
ตรงนี้
ตำแหน่งให้เรา mark จุดเลยนะครับก็คือตัวแง่งตรงนี้ครับแง่งตัวนี้
อ่า แง่งตัวนี้นะ
อ่าให้เราให้เราเล็งตรงแง่งตรงนี้ไว้
อ่า
ทีนี้ เวลาเตะนะครับให้เราเตะลักษณะอย่างยกตัวอย่างอย่างสมมติตัวเนี้ยมันเป็นเท้าของเรา
อ่า อ่า
เวลาเราเตะเนี่ยเราอย่างนี้แล้วลง
ช้อนขึ้นไปฮะ
ใช่ช้อนเข้าไปแล้วลง
อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวตรงนี้เขาเปิด
ครับ อ่า สวิตช์สวิตช์อยู่ตรงไหนนะ
มันจะมีสวิตช์ตรงนี้ครับ ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
ถ้าถ้าถ้าปุ่มมันบุ๋มเข้าไปเนี่ยแสดงว่ามันปิดระบบเตะเปิดฝาท้าย
ครับ
นะครับผม
อันนี้
เราต้องเปิด on ให้มันเด้งออกมา
เปิด on ออกมาครับ
เปิดสวิตช์ให้มันเด้งออกมา
โอเค
แล้วทีนี้เตะเปิดฝาท้ายจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อรถต้องล็อก
เราต้องล็อก อ่า
อ่ารถต้องล็อกครับ
แต่เปิดฝาท้ายรถต้องล็อกก่อนนะครับ
อ่ารถต้องล็อกครับอ่าลองเตะดู
อ่า อ่า เห็นไหม เตะแป๊บเดียวแล้วไม่ต้องเตะค้างด้วย เตะไป
เตะแล้วลงอย่าเตะค้าง
แค่วินาทีเองเดียวนะพี่เนาะ
เตะแล้วลงครับ
โอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้เรามาออกป้ายแดงเอ่อ
ใช่ครับ
GR Sport เครื่อง สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวรอรับส่งมอบรถอีกทีนึง
ค่ะอ้อมค่ะอยู่โตโยต้าเอกนิมิตนะคะ สนใจซื้อรถใหม่ก็โทรมาได้นะคะ หรือว่าติดต่อทางน้องต้นก็ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับพี่ วันนี้รับรถเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอให้
ขอบคุณครับ
ยอดวิวเยอะๆ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มา ขับรถออกจากศูนย์โตโยต้าเมืองทองมาที่หัวหินเลยนะครับ พอดีว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานก็เลยขับรถออกมาจากศูนย์เลย มาพักอยู่ที่หัวหินนะครับ ตลอดทางที่ขับมาก็ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงที่ช่วงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังรู้สึกว่า เออ มัน มันยังมีความนิ่ง รถยังไม่ รถยังไม่ไหลอะครับ ยังคิดว่า เออ ยังไปได้เยอะเลย ครับ พวงมาลัยก็นิ่งมาก เห็นไหม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่พักแล้ว ก็ออกมาจากศูนย์โตโยต้าเมืองทอง ตอนนี้ก็จะประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรแล้ว เติมน้ำมันมาเต็มถังนะครับ ขับช้าบ้างเหยียบบ้างสลับกันไป นี่